Business Manager แพลตฟอร์มใหม่ล่าสุดจาก LINE ที่เป็นตัวกลางในการจัดการข้อมูลที่เกิดขึ้นภายใน LINE จาก 3 ช่องทางคือ LINE OA LINE Ads และ Smart Channel นั่นเอง เรามาดู 4 ประโยชน์หลักของ Business Manager ที่จะช่วยทำให้การตลาดบน LINE ของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมกันครับ ข้อที่ 1 แชร์ข้อมูลหรือ cross data ภายใน LINE ได้อย่างง่ายดาย นี่นับว่าเป็นจุดสำคัญมาก ๆ ของ Business Manager ที่ควรต้องใช้เลยนะครับ เพราะสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลพฤติกรรมของผู้ใช้ LINE OA LINE Ads และ Smart Channel ได้ จึงทำให้แบรนด์ได้ฐานข้อมูลของผู้ใช้ที่กว้าง และครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนำไปสู่การสร้างกลุ่มเป้าหมายโฆษณาใน LINE ได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมแน่นอนครับ ข้อที่ 2 สร้างกลุ่มเป้าหมายแบบ cross targeting ได้อย่างแม่นยำและครอบคลุม โดยแบรนด์สามารถ retarget ส่งข้อความส่งโฆษณากลับไปในช่องทางใดก็ได้ใน 3 ช่องทางที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ cross targeting หรือยิงโฆษณากลับไปหาคนที่เคยบล็อก LINE OA ของเราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ ข้อที่ 3 รองรับกฎหมาย PDPA สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยสบายใจได้เลยครับสำหรับแบรนด์ใหญ่ที่มี LINE OA หรือ LINE Ad หลาย ๆ บัญชี จะยิ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการสื่อสารและการตลาดได้แบบทวีคูณเลย โดยแบรนด์สามารถนำข้อมูลจาก LINE OA หลักมายิงโฆษณาให้กับ LINE OA ของแบรนด์หรือสาขาย่อยได้อีกด้วยครับ สมัคร Business Manager ได้แล้ววันนี้ที่ business.line.biz และที่สำคัญต้องเป็น Verify Account หรือบัญชีรับรองเท่านั้นนะครับ